สวัสดีกับทุกคนนะครับ ตอนเช้านี้เราออกบ้านแต่เช้านะครับ เพื่อส่งน้องนภามาถ่ายรูปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ทุ่งนาของที่นี่หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวเขาก็จะปล่อยน้ำเข้ามานะครับ
โอ๊ย
แต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวมันก็เลยเป็นน้ำแข็งนะครับ ที่นี่เราติดลบมา ติดลบ10มา3อาทิตย์แล้วนะครับ 3-4 อาทิตย์ ตอนนี้เริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ยเย็นอ่ะ
0 องศาแล้วก็ตรงวันนี้-5นะครับ วันนี้-5 องศา นี่ก็จะเป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับ เหยียบกันนะครับผมหนาวไหมครับน้องนภาครับ
หนาวสุดๆเลยค่ะ
ที่บ้านเราถ้าเป็นทุ่งนาอย่างนี้ก็เก็บหอยเก็บปูเนาะ เอามากินกันนะครับ ช่วงที่หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ที่นี่ก็เป็นน้ำแข็งนะครับ
โอ้มันเหนียวเปิดลูกมันอ่ะ
<laughs> มาบรรลุนะครับ เดี๋ยวก็มีช่วงที่มันอุ่นมันก็จะเขาก็ปล่อยน้ำเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวก็จะละลายแล้ว โอ้โห
ดูเมื่อก่อนภูเขาด้านหลังน้องนภาจะเป็นสีเป็นสีนะครับ ใบไม้เปลี่ยนสีมาตอนนี้ก็เป็นหน้าหนาวแล้วนะครับ นี่ครับบ้านเราไม่มีก็เล่นไปเถอะครับ ไม่มีใครว่าหรอกครับ
เฮ้ยหนาว
คือมันไม่มีน้ำแล้วนะครับ เป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วตอนนี้ครับ
เอ้ย
ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วจะ8 โมงแล้วนะครับ
ไปเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มแล้วเจ้าไปโอ้โหหนาวจริง
ก็มีแต่ภูเขาเต็มมันมีแต่น้ำแข็งอะครับ หิมะตกไปวันไหนนะวันก่อนใช่ไหมแม่
ตกหนึ่งน้อยเดียวแล้ว
ตกมานิดเดียวนะครับหิมะแรกของปี แต่พรุ่งนี้เห็นบอกว่าจะตกเยอะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะว่าหิมะตกเยอะไหมนะครับ ก็
พรุ่งนี้มาดูหิมะกันนะคะ
ตกประมาณตี 2เนาะ
เจ้า
เห็นบอกว่าเริ่ม
โมจะลุกมาตี 2พอหิมะ
พอตื่นมาเจ้าตี 5
อ๋อเจ้าไป
แล้วตอนไปทำงานมันก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าอู้ถึงว่ามันก็ตกไปเรื่อยๆนะครับ
ถุงมือเหรอ
<laughs> มือตก นี่แหละครับ เป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับ
โอ้ยเขาว่าเนี่ยพาเขาอะ
มันเป็นอย่างนั้น
ไปไปกันเถอะค่ะ
จักรยานคู่ใจของเรานะครับนี่ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูที่ฟาร์ม โอ้ยไม่ไหวแล้วครับ เจ็บมือครับ
ไปเดี๋ยวรอดูหิมะพรุ่งนี้ดีกว่าเจ้าเนาะไป
อันนี้เป็นน้ำแข็งครับ ก็ปั่นจักรยานไปทำงานกันนะครับตอนเช้า ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ ทุ่งนาที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับแถวนี้เป็นหมู่บ้านนะครับ สองฝั่งนะครับฝั่งนี้จะเป็นภูเขา ด้านหน้าเป็นภูเขาด้านหลังก็เป็นภูเขา นะครับ นี่เป็นฟาร์มวัวครับ เดี๋ยว เอาคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู หิมะตกนะครับ ถ้ามีตามพยากรณ์อากาศนะครับ ก็จะได้ดูครับ คลิปนี้ ไม่ไหวแล้วนะครับ เย็นมือ เจ็บมือไปหมดแล้วครับ เนี่ยน้ำแข็งครับ นะครับ ผักกาด แข็งไปหมดแล้ว โอเคครับมาถึงแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ลากันแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม น้องนภาครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเจ้า